เราทานเงาร้อยใจบ่าวสาวให้เป็นดวงเดียวกัน ไปลงเมืองเราจากผู้บ่าวบ้านไกลของสาวเป็นฝ่ายไม่เอาใจใจแม่ดูลองลองเลยพามาลำบากสลอยทางซ้ายบอกว่าตัว
โทษนะคะ
ไม่มีแรงสู้
โทษนะคะ
ความลำเลียงจากความแรงเลี้ยงให้เลย เสียงที่ลอยเสริมสักสุขลุกลางลงทุกเมื่อให้คนนั้นอภัยเป็นผู้อาลาสู่ตำนานยาวไกลเข้ากันทางหลายพิงแย่งกันนา คือว่าผู้มาแดดแซ่บหลายไม่หัวเมื่อเป็นสงครามเป็นสายเส้นไหมถูกหลายมันมีคู่กันกันมีสวยว่าสาวไทยผู้เฮาอีสานอยู่วงการหมอลำมาเบิ่งทุกทางยังลุกขึ้นยอด
โทษนะคะ
ความเก็บคอยแรงเพลง มาเป็นมือสุขแรงใจ ที่คือดินแรงไหล ให้กลายเป็นแผ่นดินบุญ เปลี่ยนความรักแท้ มาเป็นลายพิแค่คำจุน ให้คนจากโลกที่มูลที่ลดทุนความแรงทำใจ แม่โลกยาก ลองลังแห่การร้องได้ โลกหนอลองลองหัวใจ ให้สวยให้กลายมองคน เสียงอีสาน เสียงจากแดนใจขวานจากลูกจากหลานชาวบ้านจนจน เสียงอีสานผู้ก่อการสร้างรอยยิ้มคน ถึงไม่รับสูงก็ยังให้ใจล้นเป็นความผู้คนผ่านดนตรีไทยเสียงอีสาน เสียงจากแดนใจขวานเสียงอีสาน เสียงของคนบ้านเรา เสียงอีสาน เสียงของคนบ้านเรา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ ขอบคุณกำลังแรงใจค่ะ จากพี่จากน้อง เบิร์สุผู้สุคนนะคะที่มาให้กำลังใจหมู่เฮาทีมงานเสียงอีสานในค่ำคืนนี้พ่อแม่พี่น้องจังหวัดศรีสะเกษของเฮาป้าดมื้อนี้มาอย่างอบอุ่นอย่างแน่นหนา มาให้กำลังใจลูกหลานทีมงานเสียงอีสานเฮานำพาคาราวานความมวลความซื่นและกับผลงาน มาฝากไว้ในหัวใจของพี่น้องเบิร์สุผู้สุคนค่ะ
ค่ะถือว่าหมอลำเสียงอีสานเป็นหมอลำคนศรีสะเกษนะคะเป็นหมอลำคนศรีสะเกษเพราะว่าแม่นกของเฮาเป็นคนศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะยุคนี้ก็คือคุณแม่นกน้อยอุไรพรร่วมกันกับอาจารย์เอจักรพัฒน์สร้างสรรค์ผลงานให้กับพี่กับน้องได้เบิ่งได้ชมกัน
แม่นค่ะ
แต่ว่าต้องขออนุญาตบอกกับพี่กับน้องผู้ตั้งตารอคอย อยากมาให้กำลังแรงใจคุณแม่ของเฮานะคะมื้อนี้ต้องขออภัยหลายๆบ่ได้มาจ้าพี่น้องจ๋านะคะเพิ่นไปเป็นดารานะคะก็เลยว่าให้ลูกให้เต้าสืบสานสืบทอดพาพี่น้องมวนต่อเด้อว่าซั่นมา
แมนค่ะ ซึ่งตอนนี้ละครก็กำลัง on air อยู่นะคะ กับเรื่องเทียนซ่อนแสงทางช่องวันนะคะ
ค่ะ
ในบทของยาสีนวลพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจอีแม่เฮาน้ำแน่กันละกันค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาผู้ใดสิอยู่สอดแจ้งแน่มีบ่โอ้หลายหลายหลายเนาะเอาอยู่กันสอดแจ้งสอดหุงเด้อพี่น้องเด้อนะคะและช่วงนี้ค่ะขออนุญาตฝากลูกฝากหลานนะคะสืบสานตำนานนกซอยกันค่ะช่วงนี้มีโครงการดีๆจากอาจารย์เอนะคะปั้นดาวดวงใหม่มาประดับวงการนะคะหรือว่าปั้นดาวดวงใหม่ประดับวงเสียงอีสานซึ่งได้น้องฟิล์มนะคะน้องฟิล์มฐานิตนะคะหรือว่าน้องฟิล์มซีเก่าค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
ผมฟิล์มธนิตพงษ์พังครับฟีนิกซ์เสียงอีสานซีซั่นหนึ่งครับผม
เออน้องฟิล์มฐานิตนะคะกับมีอีกฉายาหนึ่งนะคะฟิล์มซีเก่าค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
เอออยากพูดได้ว่าฟิล์มซีเก่าได้มาจากไสสันเด
ซีเก้านี่มาจากเพลงครับยา
ผลงานเพลงอย่างลูกนี่
เพลงซีเก้าก็มีหัวใจครับ
โอ้เอาจากท่อนหนึ่งได้บ่หาเทือผู้บ่ทันได้ฮู้จักอะ
กระเทียมพวกท่านในหูแม่นบ่ครับ
เนาะครับ
เกิดมามีปมกะย้อนว่าผมบ่ใหญ่คือเขา ผู้ใดกะเอิ้นบักสีเก่าฟังเด้อสีเก่าก็มีหัวใจ สีเก้ากะดีถึงสีจักกะจี้แต่ขยี้หัวใจถึงอายมีน้อยแต่อายซอยไว้ไม่ต้องสนใจใครๆทั้งนั้น ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่าฟังทั้งผุดเพิ่นร้องน้ำได้บ่เด้อค่ะ
เออสาวๆส่วนมากสิเป็น
ครับ
เออ
สาวๆพุ่นละเนาะอ่านะคะ ฝากน้องฟิล์มสี่เก้าไว้ด้วยนะคะ หรือว่าน้องฟิล์มฟีนิกซ์เสียงอีสานซีซั่นหนึ่งค่ะได้ผู้ชนะเลิศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝากดันฝากเชียร์ซอยน้ำแนงกันแล้วกันค่ะ ส่วนส่วนทางนี้กับฝากคือกันค่ะพี่น้องค่ะ น้องไดมอนด์ฤทธิไกรค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า อันนี้เป็นลูกผู้ใดก่อนลูก
ลูกชายพอไหมไทยครับผม
โอ้ ลูกไส้พ่อไหมไทยหัวใจศิลป์ค่ะพี่น้องปีนี้
ครับ
มาสืบสานสืบทอดกับเฮาทีมงานเสียงอีสานรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนน้ำแดงกันแล้วกันค่ะบ่เบาหลายใหญ่ห่าง
แม่นแล้วครับ
นำพาความสุขให้กับพี่กับน้องกันเลยกับผลงานเพลง
ไปกันแบบรักสาวนครสวรรค์ละกันครับพิเศษนะครับพี่น้องทางศรีสะเกษสุขุมสุขคนเด้อ
ค่ะ
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยควงโชว์ที่ท่าตะโกตำนานสงครามจากไปไกลพ้นยังคิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางเป็นวังยมนาดวงกระแสทานประสานใจคน ที่คนอีสานถิ่นทางไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้องมน มันฝันไว้ไว้ว่าเอ้ยว่าใจรักนางมากล้นไฟฝันต้องการหน้าบนเป็นผู้ชีวันเป็นขวัญชีวี เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันปลายปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว รักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอบไปอ้อนไปอ้อยสัมผัสเพียงแค่ อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไปขอทันที ขอบพระคุณแล้วกำลังใจครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขกันหลายในการคืนนี้เด้อขอบคุณครั เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันปลายปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว รักและคิดถึง ปากน้ำโพ อยากกลับไปโอบไปอ้อนไปอ้อยทุกคอยทุกแค่ อยู่ในกระแสพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไปขอทันที ขอบพระคุณ